กับละครทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้ายังจำได้ว่าก็มีข่าวว่าคู่นี้ครับมาเจอกันก็คือหนุ่มฟิล์มธนภัทรแล้วก็สาวมินพีชญานะครับ แน่นอนว่าหนุ่มฟิล์มเนี่ยเขาเป็นพระเอกลูกรักทางช่องวัน
อื
สามสิบเอ็ด นะครับมีผลงานออกมาต่อเนื่องนะครับ
ม
ล่าสุดนะครับตอนนี้ที่กำลังจะรอ on air นะก็คือวิมานสีทองนะครับ เรื่องนี้นะครับหนุ่มฟิล์มธนภัทรประกบคู่กับสาวเดียนาฟรีโปนะที่เรื่องนี้นะเห็นว่าหนุ่มฟิล์มพลิกบทบาทครั้งสำคัญนะ
จ้ะ
แล้วก็ไม่นานนะครับที่เราบอกไปคือหลังจากจบเรื่องนี้ใช่ไหมครับหนุ่มฟิล์มเขาก็มีละครคู่กับสาวมินพีชญาแฟนๆก็ลุ้นว่าจะเป็นเรื่องอะไรใช่ไหมตอนนี้เรายังไม่รู้ชื่อเรื่องนะครับแต่ว่าอย่างสาวมินเนี่ยเขาก็กลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบสองปีเพราะก่อนหน้านี้เธอร่วมงานกับหนุ่มวินเมธวินกันมานะครับกับเป็นซีรีส์นะครับทางช่อง
อื ม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะและเรื่องนี้บอกเลยว่าเมื่อสองหนุ่มไม่ใช่สองหนุ่มนี่เมื่อสองคุณภาพมาเจอกันความมันจึงเกิดขึ้นคุณผู้ชมแฟนๆก็บอกว่ากรี๊ดกราดกันรอผลงานมินแล้วก็ฟิล์มกันอย่างยกใหญ่แน่นอนยังไม่จบเพียงแค่นี้นะเพราะล่าสุดอีกล่าสุดนะครับเราว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรมดาแล้วนะเพราะละครเรื่องนี้อาจจะเป็นฟอร์มยักษ์หรือเปล่าเพราะว่ามีพระเอกอีกหนึ่งคนนะครับจะมาร่วมงานกับคู่นี้นะครับเราแววนะครับคุณผู้ชมแววว่าเป็นหนุ่มคนนี้คือหนุ่มเจเจพิพัฒน์นะครับก็เป็นแบบว่าลูกรักทางช่องวันนะครับหลังจากจบละครเรื่องบุงหาสาลีนะครับเขายังไม่มีผลงานทางช่องวันนะครับแต่เขามีผลงานทางช่องทูก็คือเล่นกับสาวบัวนลินทิพย์นะครับแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเรื่องนี้แหละก็จะมีการโคจรพบกันก็คือฟิล์มธนภัทรมินพีชญาแล้วก็หนุ่มเจเจพิพัฒน์นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงนะแค่รายชื่อนักแสดงก็ว้าวมากคุณผู้ชมอดใจรอนะครับเรื่องนี้จะจริงหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นแบบว่ายังไงชื่อเรื่องอะไรยังไง
จ้ะ อืม อืมๆ จ้ะ ทำไม ทำไมมาพูดแบบนี้ พูดไม่ถูกนะแม่
แข่งกันท้ารักไงเขาบอกเออยังไงก็รอติดตามนะครับความเคลื่อนไหวนะครับของละครเรื่องนี้นะเดี๋ยวเราไปสืบเสาะข้อมูลแล้วหลังต่อไปจะมีใครมาเล่นอีกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นชื่อเรื่องอะไรจะเป็นแนวไหนเราบอกเป็นแนวพล็อตเรื่องใหม่นะแต่ว่าอดใจรอนะครับอีกไม่นานเกินรอแหละแต่ว่ามีการ fitting มาแล้วนะครับอดใจรออีกนิดนึงนะส่วนผลงานของหนุ่มฟิล์มใช่ไหมก็เดี๋ยวเราติดตามก็คือวิมานสีทองนะครับส่วนหนุ่มเจดก็เพิ่งจบไปแล้วแหละตอนนี้ก็คือไปเที่ยวอยู่แล้วก็กลับมาแล้วมารับงาน
Okay.
อืม
แบบว่าไปอยู่กับครอบครัว
จ้ะ
พักผ่อนหย่อนใจนะครับแล้วก็กลับมารับละครนะครับแล้วก็ซีรีส์นะครับงั้นติดตามมาได้ผลงานอีกหนึ่งเรื่องนะครับทางช่องวันสามสิบเอ็ดปีหน้าปังแน่นอนครับ
Okay.